สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับน้องพึ่งครับสวัสดีเจนนี่ครับ
สวัสดีครับคุณหมอครับ คุณหมอครับผมมีเรื่องอยากจะปรึกษาครับ รุ่นน้องอายุเขายังไม่ถึง สี่สิบแต่มีอาการสายตายาวเลยอยากทราบครับว่าอาการสายตายาวของเขาเนี่ยเป็นความผิดปกติทางสายตาปะครับ
ค่ะ
จริงๆไม่ผิดปกตินะครับ จริงๆเดี๋ยวนี้เราพบสายตายาวตามอายุไวขึ้นนะครับ เนื่องจากนี้เรามีพฤติกรรมการใช้พวกคอมพิวเตอร์ในในแต่ละวันมากขึ้นนะครับ ใช้เวลานานด้วยนะครับ จริงๆสายตายาวตามอายุก็จะมักจะพบในคนที่อายุ สามสิบแปด ปีขึ้นไปนะครับ หลักๆอาการก็คือจะมองใกล้ไม่ค่อยชัดนะครับ ต้องขยับมือออกในการอ่านตัวหนังสือนะครับ หรืออาจจะมีการปวดตาล้าตาง่ายนะครับ บางคนก็ไม่อยากอ่านหนังสือเลยนะครับ ดังนั้นใครที่มีอาการที่หมอกล่าวข้างต้นนะครับ ก็ควรไปตรวจวัดสายตากับผู้เชี่ยวชาญนะครับ ที่ร้านแว่นที่ได้มาตรฐานนะครับ โดยทางร้านก็จะมีระบบวัดสายตาที่เรียกว่า แอคคิว ทเวนตี้ นะครับ เรามีระบบการเช็คแบบ Cross Grid Chart นะครับ ที่ให้ค่าสายตาได้ถูกต้องนะครับ
พี่ว่านะมันน่ะเกิดจากพฤติกรรมของคนเราเนี่ยแหละที่ทำให้เกิดปัญหาสายตายาวก่อนวัย
อืม อืม
อ้อ เนี่ย ว่าแล้วเดี๋ยวพี่ต้องรีบเอาเรื่องราวเหล่านี้ที่คุณหมอแนะนำไปบอกลูกๆแล้วแล้วก็บอกคนข้างเคียงด้วย อืม
ดีเลยครับ แต่ไงก็ต้องขอขอบคุณคำแนะนำดีๆของคุณหมอนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะครับ
ขอบพระคุณนะคะ
สวัสดีครับ
อืมพี่ปื้มต้องรีบไปบอกลูกๆให้ทราบเรื่องนี้
อืม
ส่วนผมก็จะรีบไปบอกเพื่อนคนนี้ครับรุ่นน้องเนี้ยแล้วก็คนรอบข้างเขาจะได้เฝ้าระวังกันด้วยครับ
ใช่ อืมมีเรื่องดีๆอย่างนี้ก็ต้องบอกกันเนาะเตือนกันอืม
อืม ครับ
สนับสนุนโดยห้างแว่นท็อปเจริญ